โรงเรียนบ้านโคกศรียินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ โรงเรียนบ้านโคกศรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบแปด ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน บริหารงานโดยนางสาววรรณการสิมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่วิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกศรี มาตรฐานและตัวชี้วัดของการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกศรีได้ส่งเสริมให้เด็กมีความพร้อมตามพัฒนาการทั้งสี่ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านร่างกาย เด็กปฐมวัยทุกคนเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว มีน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยส่วนตน และปฏิบัติตนจนเป็นนิสัย สามารถปฏิบัติตนตามข้อตกลงเกี่ยวกับความปลอดภัย ครูปฐมวัยทุกคนจัดประสบการณ์ด้วยเทคนิควิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง สอง ด้านอารมณ์ จิตใจ เด็กปฐมวัยทุกคนมีสุขภาพจิตดี ร่าเริงแจ่มใส ชื่นชมและมีความสุขกับงานศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหว แสดงอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัย มีคุณธรรม จริยธรรมตามที่สถานศึกษากำหนด มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านโคกศรีได้มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษาไว้อย่างชัดเจน และมีการจัดทำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น มีความยืดหยุ่น เน้นการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเรียนปนเล่น โดยเน้นการลงมือปฏิบัติจริง ตามความสนใจของเด็ก โรงเรียนดำเนินการจัดครูให้เหมาะสมและเพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และสามารถจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล และพัฒนาการของเด็ก จัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียน ที่คำนึงถึงความปลอดภัย มีมุมประสบการณ์ และมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการสืบเสาะหาความรู้ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนจัดการศึกษาปฐมวัย โดยมุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาการในทุกๆด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ครูวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมตอบสนองต่อวิธีการเรียนรู้ของเด็ก ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับช่วงวัยและวิถีการเรียนรู้ของเด็ก จัดห้องเรียนให้สะอาด อากาศถ่ายเทปลอดภัย มีพื้นที่แสดงผลงานเด็ก พื้นที่สำหรับมุมประสบการณ์และการจัดกิจกรรม ประเมินพัฒนาการเด็กจากกิจวัตรประจำวันด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย นำผลการประเมินที่ได้ไปพัฒนาคุณภาพเด็กและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดประสบการณ์ที่มีประสิทธิภาพ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินโครงการเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน มีการดำเนินโครงการได้แก่ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โดยครูมืออาชีพ ส่งผลให้นักเรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาได้ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถนำตนเองในการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจ ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนดำเนินโครงการได้แก่ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและเสริมสร้างวินัยนักเรียน โครงการส่งเสริมผู้เรียน ให้มีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกศรีได้ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ เน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาในทุกกลุ่มเป้าหมาย ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการและมีการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติงานตามหลักการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม สถานศึกษามีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของโรงเรียนไว้อย่างชัดเจน ครูและบุคลากรของโรงเรียนมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพรอบด้าน สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสถานศึกษา สามารถใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานของสถานศึกษาได้จริง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะ มีการดำเนินงานในแผนงานพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแกและถูกคุกคาม ที่สอดคล้องกับสภาพและบริบท โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการให้ความรู้แก่ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา เช่น กิจกรรมครูแด ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ มีการจัดหา ปรับปรุง และพัฒนาระบบเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศให้ครอบคลุม เพื่อใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลและจัดการเรียนการสอน โดยจัดให้มี ไวไฟ และสมาร์ททีวีทุกห้องเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีการกำกับติดตามตรวจสอบประเมินผลการดำเนินงานของบุคลากรอย่างทั่วถึง มีกระบวนการนิเทศอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ได้ตามมาตรฐานประกันคุณภาพการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา รวมทั้งดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่คำนึงถึงความต้องการ ความสนใจ ความสามารถและประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อให้ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา และสอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โดยเน้นการสร้างโอกาสให้ผู้เรียน มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนดเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และมีผลงานดีเด่นด้านวิชาการ ครูผู้สอนมีการจัดบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก โดยจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก เพื่อให้เกิดประสิทธิผลในการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข